ฮะ Moonlight Sushi งั้นเหรอได้ข่าวว่าที่นี่มันอาถรรพ์นี่นะเพื่อให้ได้รู้ถึงความจริงว่าข้างในนั้นมีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องเข้าไปพิสูจน์กันก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาแบบตึงๆนิดนึงนะ <laughs> เออ สวัสดีเชฟ ยินดีต้อนรับสู่การสัมภาษณ์กลุ่มของคุณ อ่าฉันคือ ฮิโรชิ ฉันเริ่ม Moonlight Sushi สิบห้าปีที่แล้ว พวกคุณทุกคนมาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์ตำแหน่งเชฟที่ต้องการ แต่เราจ้างเชฟที่ดีที่สุดเท่านั้น เพื่อรับงานคุณต้องทำอาหารสี่จานให้สำเร็จอืมน่าสนใจนะเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มพนักงานทำความสะอาดของเรากำลังรู้สึกไม่สบายนะครับถ้าดังนั้นคุณเห็นเขาเดินเล่นในถงให้หลบไปอ่า โอเคขอให้โชคดีพ่อครัวมาเริ่มจานแรกกันเลยดีกว่าหลักสูตรแรกพร้อมส่วนผสมนะครับข้าวข้าวตรงไหนเอ่ยตรงนี้ก็ห้องนี้ไงจิ้มตรงนี้เหรอโอเคไปไปไป เดินตรงไปเดินตรงไปนะครับไปที่ห้องข้าวนะและโนริหลีกเลี่ยงผู้ดูแลในทางเดินนะครับโอเคน่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลละมั้งแต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าที่นี่มีจริงๆหรือเปล่านะครับก็เก็บข้าวมาฮะเราครับ ใครครับนะ โอ โอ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  โอโอกลับดีกว่าอืมนั่นเหรอผู้คุมทางเดินงั้นเหรอเดี๋ยวผมเดินสวนกับเขาดีกว่านะครับเฮ้ยไม่ใช่เดินสวนเดินตามเดินสวนเดี๋ยวโดนนะครับกลัววิ่งไม่ทัน <laughs> อ่ะผมว่าผมช้าไปแล้วผมช้าเกินไปแล้วใส่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะครับปรุงเข้าไปเรียบร้อยฮะเพลิดเพลินไปกับเสียงผ่อนคลายของการทำข้าวนะครับได้เลยฮะ อ่าผมต้องรอเนาะอ่ะไม่เป็นไรรอไปก่อนเรียบร้อยฮะปรุงข้าวเสร็จแล้ววางข้าวไปที่บนจานนะครับตรงนี้เรียบร้อยฮะส่งจานสำเร็จไปยังสายพานนะครับเอามาเอามาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเสียเวลานะครับสายพานตรงนี้สายพานตรงนี้จัดไปเรียบร้อยหนึ่งฮะต้องทำเท่าไหร่เนี่ย เมื่อคำสั่งกลุ่มทั้งหมดเสร็จสิ้นหรือตัวจับเวลาหลักสูตรสิ้นสุดลงแล้วเราย้ายไปที่เมนูถัดไปนะครับโอเคต่อไปส่วนผสมอะไรเนี่ยสาหร่ายเหรอที่เดิมเนาะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ามันคือสาหร่ายใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่อ่ะไปวิ่งกลับนะครับเสียเวลาจัดเลยฮะ <laughs> มัวแต่พูดมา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 รีบทำดีกว่านะครับอันนี้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอ ถูกไหมเนี่ย <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันใช่ไหมใช่ไหมเร็วๆเร็วๆดีเออมันมาเป็นแผ่นแล้วเก็บมาแล้วก็เอาใส่จานนะครับเพราะว่าเขาต้องการแค่นี้เนาะแล้วก็หยิบไปฮะเสิร์ฟรวดเร็วรวดเร็ววางไปเรียบร้อยครับอันนี้เป็นคำสั่งแบบเป็นกลุ่มนะฮะก็คือต้องช่วยกันทำเนาะมีเวลาจำกัดนะต่อไปของผมโอ้โห เริ่มเป็นซูชิแล้วฮะเริ่มเป็นซูชิแล้วข้าวกับสาหร่ายได้เลยหยิบพร้อมกันได้ไหมเนี่ยขอให้ได้แล้วกันอ่าข้าวหนึ่งครับข้าวหนึ่งต่อไปก็สาหร่ายจึ๊บโอเคหยิบหยิบพร้อมกันได้นะไม่ต้องมาหยิบทีละอย่างเนาะไปไปไป let's go ขั้นตอนแรกเราต้องหุงข้าวก่อนนะครับหุงข้าวไปต่อไปก็สาหร่ายตามตรงนี้โอเคมามามาเหลืออีกสองนะฮะเหลืออีกสองจานได้เลยของเราที่หนึ่งแล้วก็ของอีกคนนึงแล้วกันนะครับผมน่าจะไปทำก็ไปทำได้แหละ <laughs> แต่คนทำจะเร็วกว่าเนาะสาหร่ายมาแล้วสาหร่ายเอาใส่จานไปก่อนหนึ่งที่จึ๊บต่อไปก็ข้าวข้าวเสร็จแล้วมาต่อไปก็ผสมกันจึ๊บเรียบร้อยฮะได้ซูชิที่ไม่มีหน้านะครับมีแต่ข้าวอ่ะขาดอีกจานหนึ่งสวยงามเรียบร้อยเพื่อนโอ้ยหลักสูตรแรกสำเร็จมันมีกี่หลักสูตรนะผมจำไม่ได้ฮะ <laughs> เออกังวลเกี่ยวกับเวลาอยู่แต่เรียบร้อยก็ดีแล้วโอ้ยผมทำไปได้สามจานนะเพื่อนคนนู้นทำได้สี่จานอีกคนหนึ่งสองจานแต่ผ่านมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับทำได้ดีทำได้ดีเอออะไรอ่ะการส่งสัญญาณมาถึง สวัสดีพวกเราคือผู้พิทักษ์กลางคืนคุณอยู่ในอันตรายร้ายแรงเอา มันไม่มีเวลามากแล้วสัญญาณอ่อนนะครับตอนนี้ คุณอยู่ในท่ามกลางระหว่างมิติ What หลักสูตรที่สองนะครับของเราต้องการดูว่าคุณเตรียมปลาอย่างไร คุณสามารถหาปลาที่คุณต้องการได้ทั้งหมดในฟาร์มปลาของเราโอเคครับตอนนี้ประตูเปิดแล้วจัดไปมีห้องเพิ่มนะครับมันอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะ อย่าไปแตะน้ำอ้าว what สนามที่สองเอาละเล็งเล็งมือแล้วกันนะครับน่าจะมีสี่เนาะใช่เพราะว่าอันที่สองเปิดแล้วอุ้ยโอ้โหมันเดินเข้ามาได้ด้วยเหรอแม่เดี๋ยวนี้จะเหิมเกริมเดี๋ยวนี้จะเหิมเกริมคือต้องหยิบให้ครบเลยนะครับปลาข้าวสาหร่ายเอาไปหยิบข้าวกับสาหร่ายมาก่อนสาข้าวที่หนึ่งนะครับสาหร่ายที่หนึ่งโอเคคือผมหยิบตุนๆไปได้เลยไหม ไม่ได้ครับคุณสามารถมีไอเทมได้เพียงสองรายการเอ้าถ้านั้นปลาผมก็ไม่ได้ดิ อ่าเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ไปใส่ทำนู่นทำนี่ก่อนเนาะอันนี้ไว้ตรงนี้อันนี้หุงข้าวไปต่อไปก็ไปหยิบปลานะครับ let's go ปลาอยู่ในนี้ที่หนึ่งนะอ่าอันตรายต้องกระโดดนะอุ้ยมีมีแบบนี้ด้วยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นผมต้องการอนุนิวัตทูน่าผมต้องการทูน่าจัดไปจัดไปแล้วก็หยิบ สวยสวยครับ let's go ไปเต็มตัวกลับเต็มตัวกลับอ่ะมามามาโอ้ไม่มีใครอยู่ในห้องครัวเลยครับอ่าปลาของผมต้องอ๋อตรงนี้เนาะต้องสับโอเคอันนี้ข้าวได้แล้วอันนี้สาหร่ายใส่เข้าไปจึ๊บ ข้าวจึ๊บโอเคต่อไปก็ปลานะครับมามาเร็วๆเร็วๆระหว่างรอผมไปหยิบอันอื่นก่อนดีกว่าเนาะน่าจะได้นะน่าจะได้เอาข้าวมานี่ไงได้จริงด้วยนะครับก็คือเอาไปหุงเอาไปทำเป็นแผ่นให้เรียบร้อยไปก่อนเนาะจะได้ไม่เสียเวลาอ่าอันนี้ก็ใส่ไว้ตรงนี้อันนี้ก็หุงข้าวมาเนื้อปลาได้แล้วต่อไปก็ไปใส่ตรงนี้น่าจะถูกนะนี่ไงเรียบร้อยไปจานแรกโอเค โอ้ต้องการเก้าจานอีกห้านาทีกว่าๆจะทันไหมเนี่ยเอาหน่อยทุกคนเอาหน่อยเอาหน่อยต่อไปเมนูถัดไปคืออะไรรีบมารีบขึ้นเร็วๆรีบขึ้นโอเคสาหร่ายอะไรนู่นนี่นั่นผมหยิบมาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ไปเอาปลานะครับปลาของเราคือตัวนู้นนะชื่อว่าอะไรเนี่ยฟอนเดอร์โอเคอ่ะได้มาแล้วเตรียมตัวกลับเตรียมตัวกลับชิปชิปโอเคระหว่างทางผมก็ไปหยิบพวกสาหร่ายอะไรเพิ่มมาด้วยแล้วกันเนาะคิดว่าน่าจะต้องใช้อ่ะข้าวมาโอเค let's go อ่ะปลาเข้าไปสับข้าวมาอ่าข้าวใส่ไว้ตรงนี้สวยสาหร่ายจึ๊บ สาหร่ายไว้ตรงนี้จึ๊บข้าวข้าวหุงเข้าไปโอเคต่อไปผมไปหยิบคือปลายังหยิบไม่ได้ฮะปลาต้องรอก่อนว่าเขาต้องการปลาชนิดไหนเนาะเดี๋ยวเอาจานนี้ไปเสิร์ฟก่อนสองจานแล้วเหรอช้านะเนี่ยตอนนี้ช้านะเนี่ยคือมันต้องตกคนละสามจานนะครับผมหยิบข้าวมาแล้วเนาะโอเคข้าวมาแล้วปลาไหล วัดตรงไหนอะไม่เคยเห็นเอาไปเดี๋ยวไปเอาสาหร่ายก่อนไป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  ปลาไหลอ๋อมีด้านข้างครับผมเพิ่งเห็นมีด้านข้างโอเค let's go let's go ไปโอ้ปลาไม่ถึงสี่ชนิดเลยครับถ้าพลาดนี่คือจบเลยเนี่ย อ้าวผมว่าแล้วมันเงียบเงียบเหงาเหงา อีกคนนึงไปแล้วครับนี่โอ้โหมันจะทันไหมเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ยเอาข้าวไปใส่เข้าไปตรงนี้แล้วผมก็ไปหยิบข้าวกับสาหร่ายมาเพิ่มก่อนคือข้าวกับสาหร่ายนี้เป็นส่วนผสมหลักนะครับในการทำก็เลยจำเป็นเนาะมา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 อ่าหยิบไม่ได้เต็มเอาหุงข้าวไปก่อนหยิบอันนี้มาอันนี้อันนี้ใส่เข้าไป สวย สาหร่ายใส่เข้าไปแจ๋วปลามาโอเคทับเข้าไปเรียบร้อยได้มาแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟครับเสิร์ฟอ๋อเขาลดให้นะครับโอ้เขาใจดีใจดีฮะนึกว่านึกว่าจะต้องไอ้นี่ทำให้ครบดีที่เขาใจดีให้อ่ะเตรียมตัวเข้าหลักสูตรต่อไปกันนี่เอา เอาเพื่อนโอ้โหชีวิตไปพลาดตรงไหนน่ะเหลือผมคนเดียวหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งเสร็จแล้วสำหรับจานที่สามของเราต้องการเพิ่มผักนะครับ อ่าโชคดีที่เรามีสวนผักของเราด้วยนะ ซึ่งตอนนี้คุณสามารถเข้าถึงได้นะครับแต่มีเงื่อนไขแน่นอนเราหมุนโรงงานของเราผ่านสี่สถานี เทคโนโลยีล้ำสมัยนี้ช่วยให้มั่นใจว่าเราได้ปลูกพืชที่มีความสุขที่สุดอีกแล้ววะเนี่ยสัญญาณแทรกนะครับคิมูระไม่ใช่คนที่เขาดูเหมือนเขากำลังเก็บและขายกลายพันธุ์วอต คุณต้องออกจากที่นั่น ยังไงครับผมเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าเรามีท่อรั่วอยู่บ้างดังนั้นระวังที่ที่คุณก้าวไปโอเคโอ้ยสนามที่สามนะครับต้องการสามจานด้วยกันอ่ะอันนั้นเอาไว้ก่อนโอเคไปเอาส่วนผสมหลักๆมาก่อน ใครทิ้งน้ำมาเนี่ย เอ๊ส่วนผสมเก่าๆผมยังอยู่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็หยิบไปแล้วเนาะใช่ไหมเอ๊ะผมก็รีบวิ่งมาลืมดูอ่ะเดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นก่อนแล้วกันอ่าปลาชนิดนี้มาต่อไปก็ไปเก็บแครอทนะครับผมยังไม่เข้าใจเลยนะว่าไอ้โซนตรงนั้นมันต้องเล่นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูเอาหน้างานแล้วกันอ่าตรงนี้โอเค ตรงไหนเนี่ยลำดับการหมุนของผักนะครับเอ่อโอ้เวลาหมดพอดี ต่อไปแครอทก็ต้องไปอยู่ตรงมุมนี้เนาะใช่ไหม มันคือมุมไหนอะเอาไม่ดิอยู่ที่เดิมมันอยู่ตรงจุดนี้ หรอ จุดไหนอะ เดี๋ยวผมไม่เข้าใจ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วอ่าอันไหนเนี่ยอ่างั้นก็ต้องหาสักห้องแล้วกันเนาะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับแสงแดดจึ๊บ ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่แครอทไม่ได้ไม่ไม่ใช่ต้นแบบนี้ปุ๋ยเหรอ โอ้ย วัดยังรอดผมยังรอด เอ็งเป็นใคร เธออยู่ที่ไหนก็ตามที่มีหัวไชเท้าอยู่ เปิดประตูหากมันไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังมองหาให้ใช้บอร์ด What อะไรคือบอร์ดอ่าเหลือห้องเดียวแล้วน้ำนะครับใช่ไหมเนี่ย แต่อันนี้แตงกวา ไม่ใช่ดิถ้าแตงกวาอยู่ตรงนี้ก็ต้องเป็นแสงแดดดินี่ไง โอเคได้มาแล้วอันหนึ่งหูแทบไม่ทันเวลาแทบหมดเอาไปไปไปรีบทำรีบทำนะครับอ่าโอ้ไม่มีครับต้องทำใหม่เอาแครอทสับเข้าไปโอ้ทีละ ทีละขั้นตอนด้วยอันนี้ต้องรอไปก่อนใจเย็นนะมีหลายเครื่องแท้ๆผมใช้ได้ไหมเนี่ยโอเคได้มาแล้วต่อไปก็ปลาสับเข้าไปเอาแครอทวางไว้ตรงนี้ก่อนจึ๊บเรียบร้อยไปไปเอาข้าวกับสาหร่ายมาอุ้ยทุกคนเวลาเวลาเวลาเร็ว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 ไม่ทันนะผมว่าไม่ทันยังไงก็ไม่ทันอ่ะต้องรอระยะหนึ่งเลยอ่ะตรงเนี้ยโอเคสาหร่ายได้แล้วสาหร่ายได้แล้ว ข้าวได้แล้ว จึ๊บ เอ้ยเก็บดิ โอเค อือหือ เดี๋ยว โอ้ย เสียไปหนึ่งชีวิตลืมไปนึกว่ามีชีวิตเดียวมีสามชีวิตนะครับโอ้โหแล้วบทจะตกใจก็ง่ายๆเลยโอเคจานเหมือนเดิมนะเอาไปรีบไปทำกันต่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใครจะไปทันน่ะ มันมันไม่ทันสองนาทีนะครับวัดจานหนึ่งนี่ก็เกือบนาทีสองนาทีแล้วนะโอ้โห โอ้โหยอมแพ้ยอมแพ้ก็ได้ครับแบบนี้อ่ะเอาจานแรกไปเสิร์ฟก่อนเอาไปครับขอบคุณครับเรียบร้อยเวลาไม่เพิ่มด้วยเวลาไม่เพิ่มด้วยโอ้เวลาไม่คอยท่า อื้อหือ <laughs> ไอผมก็นึกว่ามีแต่ผักไม่คิดว่าจะมีตัวประหลาดอยู่ด้วยเอาละฮะไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทันอ่ายังเร็วสุดก็ได้แค่สองจานครับเนี่ยเวลาไม่พอแล้วเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวผมรอชะตากรรมเลยแล้วกันมันไม่ทันครับอันนี้มันไม่ทัน เรียบร้อย หลักสูตรที่สามเป็นไงบ้างผ่านไปเนี่ยโอเคเสิร์ฟได้หนึ่งจานนะก็คือผมแต่แล้วยังไงแล้วยังไงครับ เหลืออีกสามหลักสูตร What สำหรับจานที่สี่ของเราเราจะเพิ่มส่วนผสมลับของเราเข้าไปอ่าคุณสามารถหาได้ในห้องประมวลผลนะครับก็คือห้องลูกกลมๆเนาะมันเป็นส่วนผสมที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วนี่ห้องอะไรเนี่ยมันดีมากเราขายมันหลายร้อยบาร์เรลทุกเดือนผมมาอีกแล้วอันนี้สัญญาณนะครับสัญญาณน่าจะเป็นสัญญาณจากภายนอกนะ เรากำลังพยายามหาเส้นทางหลบหนีให้คุณเอาชีวิตรอดจนกว่าเราจะคิดหาทางออกได้ เราประมวลผลโดยใช้เครื่องชนิดนี้ดึงคันโยกนี้เพื่อผลิตส่วนผสมพิเศษของเราเมื่อผ่านกระบวนการแล้วก็โยกไปที่จานของคุณนะครับเดี๋ยว <laughs> มันเยอะจัง สนามที่สี่ครับ อะไรนะชูชิประเภทไหนเนี่ยเขาแค่ต้องการสองจานเนาะแต่ว่าคือตะกี้นี้ผมก็ผ่านนะแต่ว่าทำไม่สำเร็จนะครับแต่มันก็ผ่านหรือผมไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้มันก็ผ่านอยู่แล้วปะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูจานนี้กันก่อนดีกว่าเอาเป็นว่าผมไปอ่าเอาข้าวกับสาหร่ายมาก่อนดีกว่าเนาะง่ายๆดิอ่าห้องนี้ใช่ไหมเป็นห้องวิจัยข้างในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ห้องปฏิบัติการวิจัยคิมูระปิดการใช้งานนะครับเข้าไม่ได้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โหชีวิตเนาะมาทำอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยหลีกเลี่ยงแสงนะหลีกเลี่ยงแสงโอเคครับพอคาดเดาได้อยู่ ผมได้ยินเสียงเพลงด้วยใครเปิดเพลงเนี่ยปิดเถอะเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอออ่ะขึ้นมาได้แล้วต้องมาคันโยกตรงนี้เนาะใช่เปล่าก็ไม่รู้นะครับผมกดไปมั่วๆนี่แหละ What มีมีลูกกลมๆโอ้โอ ได้เป็นน้ำยาสังเคราะห์ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ดูส แล้วก็น่าจะมาตรงนี้นะเดี๋ยวรอแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยนี่ไงโอ้ง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนาะและการหลบเจ้าพวกแมงวันอะไรพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่ easy มาก อ่ะอันนี้ได้แล้วต่อไปก็เหลือแค่แตงกวานะต้องไปเสี่ยงโชคอีกมามาคือเราต้องดูนะครับว่ามันจะไปโผล่ที่ห้องไหนเนาะคือไม่ต้องดูหรอกเปิดเข้าไปเลยแตงกวาอันนี้อะโวคาโดไม่ใช่อะโวคาโดไม่ใช่นะอะโวคาโดต่อไปก็ต้องคือผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไง <laughs> อ่ะลองกดปุ๋ยดูสิ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่น่าไปกดเล่นเลยมาอะโวคาโดต่อไปก็ต้องเป็นไอ้นี่เนาะคืออะไรนะรูทรูทอะไรสักอย่างอาจจะผิดด้วยนะตะกี้นี้ <laughs> อ่ะเปิดเข้าไปอีกรอบแครอทขอบคุณมากๆถ้ามันย้อนมาแบบนี้อันต่อไปก็น่าจะเป็นแตงกวานะใช่อันต่อไปน่าจะเป็นแตงกวาใช่เหรอแล้วห้องอื่นมันห้องอื่นผมเปิดมันก็ไปเป็นอย่างอื่นเนาะ น้ำเอานี่ไงแตงกวาโอเคเอามาเปิดถูกเฉยผมยังงงอยู่เลยแต่ถูกก็ดีแล้ว เดี๋ยวนะมันจะทันไหมเนี่ยมันจะทันไหมเนี่ยโอ้จบสิ้นแล้วจบสิ้นแล้ว ไม่ทันครับไม่ทันขอสักจานได้ไหมสักจานได้ไหมเอามาสักจานพอก็ไม่ได้ครับสักจานก็ไม่ได้เรียบร้อยอย่านะครับอย่า ผม เออ หมดแล้วครับ <laughs> เฮ้ยก็พิสูจน์ให้แล้วนะครับว่าที่นี่มีอาถรรพ์แต่ถึงแม้ว่าผมจะเล่นไม่จบก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้าคลิปนี้คนเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเล่นจนจบแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะยังไงก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม